สวัสดีครับ ตุ๊ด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  ทุกคนครับ งี้วันนี้ก็เปิด pre-order แล้วนะครับผมก็เผลอกดเข้าไปอ่านแล้วก็คือ ผมเผลอกดเข้าไปอ่านนะครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับมีสีขาวแล้วก็มีสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ชื่อว่า Apollo นะครับผม ถามว่า ที่มาเป็นยังไงก็ พอดีทำให้ผมนึกถึงสมัยช่วงที่ผมเล่นดนตรีสมัยม.ต้นครับผม ผมก็เลย คิดว่าน่าจะเป็น Apollo แล้วกันมันทำให้เรานึกถึงแบบว่า เออเรื่องราวของเราในอดีตนะ ก็มีสีขาวนะครับแล้วก็มี สีดำครับผม นี่ ทุกคนสามารถไป pre-order ได้แล้วนะครับผม ที่ ไลน์ แอดนะครับตาม ลิงก์ใน bio เลยนะครับผม ฝากด้วยนะ ปอนใส่ไซส์อะไรครับใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับผม ฝากด้วยนะครับ ก็มีไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับผมเชื่อว่า ทุกคนจะต้องชอบครับ ทำไมถึงทำทำตัวใหญ่ๆเพราะว่าคือ เราเป็นคนที่ตัวใหญ่ไงแล้วเราก็เลยแบบคิดว่า ทุกคนจะได้แบบเหมือนแบบยังไงอะ สัมผัสได้ว่าเราอะเป็นคนแบบ สัมผัสได้ว่าเราอะเป็นคนแบบเออชอบใส่เสื้อตัวใหญ่นะเป็นคนอบอุ่นอะไรเงี้ยครับ <laughs> เขินจังเลย ใช่ครับพี่ปอนตัวใหญ่นะครับก็เลย แบบว่าคือ อยากให้ทุกคนแบบรู้ว่าแบบปอนแบบชอบใส่เสื้อแบบเออตัวใหญ่อะไรเงี้ย เออใส่เสื้อตัวใหญ่แล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบ รู้สึกอุ่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกนะ ฝากด้วยนะครับ พี่ปอนจะสั่งให้น้องภูไหมครับอ่า สำหรับคนนั้นน่าจะ เอ่อให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ ฝากด้วยนะครับ แบรนด์ Apollo นะครับ ก็ สามารถ สั่งได้ ทาง ไลน์ แอดนะครับผมลิงก์บนไบโอเลยนะครับ นี่ Apollo ก็เดี๋ยวอยากรู้ว่า วงดนตรีสมัยม.ต้นผมเป็นยังไง ไว้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ทุกคนฟังเพลงของวงเราใน สมัยม.ต้นแล้วกันนะ โอเคป่ะที่มาของแบบว่า Apollo อะไรเงี้ยมันต้องให้เรานึกถึงเรื่องราวในอดีตไง แล้วก็เสื้อนะครับผมก็จะมี ลายข้างหลังนะครับ เอ พี แอล ย่อมาจาก Apollo เหมือนกันนะครับ Apollo เป็นชื่อยานเหรอครับอ่ามีคน ทายถูกนะครับผมก็ใช่ครับผมคือสมัยเราตั้งวงดนตรีเนี่ยเราคิดว่าแบบเออเนี่ยเราอยากแบบ เป็นเป็นแบบสร้างความหมายให้กับวงดนตรีเราไงแบบ เออเป็นแบบยานอวกาศที่แบบ พุ่งออกไปนอกโลกอะไรเงี้ยอยากเออความฝันวัยเด็กกันเนาะแบบอยากให้แบบว่าเออวงเรามารู้สึกแบบโด่งดังไปถึงทั่วจักรวาลอะไรเงี้ยสมัยเราอยู่มอต้นเราก็เลยคิดชื่อวงว่าอพอลโลครับผมแล้วนี่ก็ เรามีโอกาสได้ทำเสื้อเราก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเป็นแบรนด์ชื่ออพอลโลน่าจะ น่าจะเหมาะครับ อนาคตจะมีทำหมวกไหมก็ รอติดตามนะครับ แต่ถ้าเกิดก็ไปถ้าใครชอบก็สามารถ ถ่ายกับเสื้อแล้วก็แท็กมาทาง ไอ จี ผมหรือ ไอ จี ร้านก็ได้นะครับผม รอดูนะครับผมเห็นทุกโพสต์แหละ ฝากด้วยนะครับ แบรนด์ Apollo นะครับผม เปิด pre-order ตั้งแต่วันนี้นะครับผมเวลาสามทุ่ม จนถึงวันที่สามสิบเวลาสามทุ่มนะครับผม ก็ทยอยทยอยสั่งกันเยอะๆนะครับ Apollo วิธีการสั่งซื้อก็ สามารถ ไลน์แอดนะครับผม <laughs> ไว้ผมก็ อยากเห็นทุกๆคนใส่กันนะครับ เอ้ยยังคงเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอยู่เลยเขินนะ สีอะไรดีนะ สีดำก็สวยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบสีดำ แต่สีขาวก็สวยเหมือนกัน <laughs> ก็สำหรับคนที่ อ่าหนึ่งร้อยคนนะครับผมก็คือจะสุ่มนะครับผมก็จะได้ รูปพร้อมกับลายเซ็นด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ไอ้เต้า นุบนิบ